ร้านวาล์วดับเพลิง ทางร้านไม่จำหน่ายอาวุธปืนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด และทางร้านได้จดทะเบียนพาณิชย์ เสียภาษีถูกต้องตามกฎหมาย จึงขอชี้แจงและขอขอบคุณลูกค้าจำนวนมากที่สั่งซื้อทางเรายินดีบริการทุกท่าน ช่องทางการสั่งซื้อติดต่อ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ แปด หก สี่ สาม เก้า ห้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ ครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับผมช่องวาล์วดับเพลิงยินดีต้อนรับนะครับ วันนี้วันที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับผม วันนี้ผมก็จะมาจัดโปรโมชั่นนะครับลดล้างสต็อกนะครับสำหรับอ่าชุดยิงปลาตัวนี้นะครับผมเป็นหนังสติ๊กนะครับแบบยิงปลาได้แล้วก็ยิงลูกเหล็กแปดมิลได้นะครับผมทั้งในน้ำทั้งบนบกแบบ ทู in วัน นะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมสามารถสับเปลี่ยนยางได้นะครับเป็นยางยิงลูกเหล็กกลมนะครับผมแล้วก็ยางยิงอ่าลูกดอกยิงปลานะครับผม ซึ่งเซตนี้นะครับจะถือว่าครบครบถ้วนพร้อมใช้งานนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเป็นหนังสติ๊กพร้อมใช้งานนะครับผมโอเคสิ่งที่ผมจะให้ไปนะครับตัวหนังสติ๊กนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับผมพร้อมรอกยิงปลานะครับผมแล้วก็ในส่วนของ ยางสำรองนะครับผมอย่ายางสำรองยิงลูกดอกสองเส้นยิงลูกอ่ะแปดมิลหนึ่งเส้นนะครับผมซึ่งแถมให้ฟรีนะครับผมย้ำแถมให้ฟรี ลูกเหล็กแปดมิลหนึ่งร้อยนัดหนึ่งถุงนะครับผมแล้วก็ลูกดอกสองลูกนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเป็นเซตสำหรับยิงปลาราคาประหยัดนะครับผมวันนี้ผมจะบอกว่าผมมาลดล้างสต็อกนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมสินค้ามีไม่ถึงสิบตัวนะครับย้ำสินค้ามีไม่ถึงสิบตัวนะครับผมตัดสินใจไม่ยากนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมอ่าโอเคนะครับอ่าประมาณ หนึ่งถึงสอง วันนี้หมดเกลี้ยงแน่นอนเพราะว่ามีไม่ถึงสิบชุดนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมจากปกตินะครับราคา สำหรับชุดนี้ราคาจะอยู่ที่ราคาเก้าร้อยเก้าสิบนะครับผมวันนี้ผมจัดโปรโมชั่นนะครับผมย้ำจัดโปรโมชั่นแค่ไม่ถึงสิบชุดนะครับผมให้ราคาพิเศษจากเก้าร้อยเก้าสิบวันนี้เหลือสี่ร้อยเก้าสิบบาทรวมส่งฟรีได้ครบเซ็ตพร้อมใช้งาน โอเคนะครับสี่ร้อยเก้าสิบรวมส่งฟรีได้ครบเซตตามที่ผมรีวิวไปเลยครับผมได้ตัวหนังสติ๊กนะครับได้รอกได้ยางสำรองลูกดอกลูกเหล็กนะครับผม แถมให้ฟรีครบชุดนะครับผมเพียงสี่ร้อยเก้าสิบบาทรวมจะส่งฟรีทั่วประเทศนะครับผมโอเคสำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการนะครับผมราคาประหยัดนะครับผมก็มี safety ด้วยนะครับอยากจะให้ชมนะครับสำหรับตัวนี้เวลายิงนะครับผมไม่ต้องกลัวระแวงนะครับโดนมือนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมปลอดภัยผมย้ำนะครับผมเน้นความปลอดภัยของลูกค้านะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมอ่ะโอเคปั๊บอ่ะมีรอกดึงนะครับรอกด้านในมีสายเอ็นนะครับผมสำหรับอ่าตัวนี้นะครับผม โอเคนะครับชัดเจนนะครับผม safety ปลอดภัยแน่นอนสำหรับตัวนี้ไม่ต้องอ่าเป็นห่วงว่าโดนมือหรือเปล่าอะไรหรือเปล่านะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมโอเคสนใจสินค้านะครับผม add มาที่ ไลน์ ไอ ดี นะครับผมด้านบนเลยนะครับทิ้ง ไอ ดี ไลน์ ไว้ด้านบน ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด หก สี่ สาม เก้า ห้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ ครับผม add มาสอบถามกันได้นะครับผมมีไม่ถึงสิบชุดอ่าสิบชุดนะครับผมขอไปนะครับมีไม่ถึงสิบชุดนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมราคาเพียงสี่ร้อยเก้าสิบบาทรวมจัดส่งฟรีทั่วประเทศนะครับผมโอเควันนี้ฝากไปเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ